ครับพี่น้องครับตามกันต่อเลยครับ
ตามโดยเจ้าสีพานไป
กับ ทีมงาน แอ๊ดเทวดานะครับชริเปาเบิกฟ้านะครับ
ลงช่องว่าง ซ้าย
ชริเปาเบิกฟ้านะครับหรือว่าแอ๊ดเทวดานะครับ
ไม่ได้บินได้สูงนะผมไปทำ
ลุ้นกันชมกันแล้วครับผลงานสิเป็นจังไดนั่นนะครับพี่น้องครับแอ๊ดเทวดาครับชริเปาเบิกฟ้าครับ
ก็ถึงใครรักนะครับตอนนี้ รับบัตรเลยรักบัตร
และหรือว่าทีมงานแอ๊ดเทวดา นำทีมโดย น้องฟ้าใส ขึ้นสูงสูงลงใกล้ๆได้หลายๆขออนุญาตได้เด้อ สมควรแล้วแก่เวลา ขออนุญาตนะครับ ขอทีมงาน ชาวรีเปา โดยแอ๊ดเทวดาจง โชคดี3 2 1ไป
ไปได้นะครับพี่น้องครับแอ๊ดเทวดานะครับ
กันการเรียนรู้ที่ว่าดีมากๆกับหลุดกันเลยนะครับ
ล่างไปล่างไป
วางหาง
50คะแนนถัดไป กับยังเรื่อยนะครับยังเรื่อย วันยังติดตลอด เรียบร้อยกันไปเลย
เบนน้ำชัยนะครับพี่น้องครับ
ครับเรียบร้อยนะครับ
เกิบ
ขึ้นสูงสูงเดี๋ยวลิลลี่โอ้ยแต่จังแมน
40 หมวก 85นะครับ
หำครับใกล้ๆได้หลายๆทีมงานของเบน นำชัย ส่งเข้าประกวดแอ๊ดเทวดาเป็นผู้ผลิตขอทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป ไปลูกบ้า ไปได้สบายมาก ครับ85นั่นคือหมวก
ครับศ.ราชวงศ์นะครับพี่น้องครับ หรือว่าเทพออมสินนะครับผลงานสิเป็นยังไงนั้นลุ้นกันชมกันนะครับศ.ราชวงศ์ครับ ครับเกือบ40หมวก80นะครับพี่น้องครับศ.ราชวงศ์นะครับผลงานสิเป็นยังไงนั้นลุ้นกันชมกันครับศ.ราชวงศ์ครับ
สร้างถอยสร้างถอย500ตามาสร้างถอยมา
ได้นะครับพี่น้องครับเทพออมสินนะครับ ศ.ราชวงศ์นะครับ ออกนมๆนะครับพี่น้องครับ
จะลงไป มองโต 40 80 วัดไป ว่า
ว่างหันไหนจังได๋
40 แห้ง45แห้ง 50แห้ง
เรียนก็ดีขึ้นน้ำมือเขาไปเอากลับมาเขา ได้ร้อยเดียวกัน